สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RINWAY ของยานะคะ วันนี้ก็เหงื่อเต็มเลยนะคะ เพราะว่าเราได้ทำการเปิดหน้าต่างนะคะ ทั้งทางนี้แล้วก็ทางโน้น แล้วก็ทางโน้น ทางโน้น ทางโน้นนะคะ ก็เปิดหมดเลย ตอนนี้ก็ออกมาอยู่ที่ห้องเช่านะคะ ไม่ได้อยู่ที่บ้าน เพราะว่ามีหมาอุ้ย <laughs> ว้ายมีตังเงียบ เพราะว่ามีหมาหนึ่งตัวนะคะ ซึ่งน้องขนร่วงเยอะมาก ถ้ากลัวว่าถ้าเอาไปอยู่ในบ้านแล้ว แล้ว <laughs> อะไร นั่นแหละ มันเป็นอย่างนี้แหละ นี่กาแฟเข้มๆทำเองนะคะ ก็วันละป๋อง วันละแก้ว วันละเป๊ก วันละเป๊กวันนี้นะคะ ก็โยยะก็มีอะไรอัปเดตนะ มันจะเห่าไหม มีตังออกมา ก็อัปเดตวันนี้นะคะ เราได้ทำการย้ายออกจากสนามกอล์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่า อ่า เราต้องการกลับบ้าน <laughs> ก็งาน งานก็ยังรักเหมือนเดิมนะคะ อ่า แต่มันค่อนข้างอยู่ไกลจากบ้านมากไปนิดนึงนะคะ ก็คือ ประมาณสองร้อยกิโล อืม แล้วก็มัน มันไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ แบบเหมือนเราต้องทำเกี่ยวกับปลูกผัก แต่ว่าเราก็ต้องทำตามคำสั่งด้วยอะไรเงี้ย มันก็ไปด้วยกันไม่ได้นะคะ เพราะบางทีผักมันก็รอไม่ได้ มันต้องรดน้ำ มันต้องถอนหญ้าอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่า อืม เราดูแลผักได้ไม่เต็มที่ ก็เลยออก อืม อ่า ถ้าจะถามว่าพ่อว่าไหมอะไรเงี้ย พ่อก็ไม่ว่านะคะ เพราะว่าพ่อไม่รู้ <laughs> รู้ตอนที่ขนของกลับบ้านเที่ยวสุดท้าย <laughs> ว่าจะกลับไปอยู่บ้าน <laughs> เออ ก็อึ้งๆงงๆ เหมือนจะงอนด้วยแหละ อืม แต่ก็ไงกลับมาแล้ว ไม่ได้อยู่ในบ้านด้วยนะคะ อยู่ที่ห้องเช่า ก็ได้มาลอง ลอง ลองอยู่ห้องเช่าของตัวเองดูว่า มันมีความสบายไม่สบายยังไงบ้างนะ ก็จะได้บอก อ่า จะได้เข้าใจความรู้สึกของลูกบ้าน งานตอนนี้ที่มองไว้ก็จะเป็นงานออนไลน์นะคะ เน้นหาเงินออนไลน์ ตอนแรกก็คือไม่ชอบเรื่อง Affiliate มากๆ เพราะว่า Affiliate เนี่ยได้เงินทีน้อยนะ บาง บางชิ้นได้หนึ่งบาท บาง แต่บางชิ้นก็ได้ สิบ ยี่สิบ สามสิบ บางชิ้นก็ได้เป็นร้อยอะไรเงี้ย ก็ดูไปดูมา ก็ลองทำดู ตอนนี้ก็ลองทำมาได้ประมาณ สองวัน มันก็จะมีบางอันปัง มันไม่ได้ถึงกับปังหรอก บางอันที่ว่าคนดูเยอะๆก็มี แล้วก็บางอันที่เขาไม่ ไม่เยอะก็มี อืม ก็น่าจะเป็นที่ ขออภัยเสียงมอเตอร์ไซค์นะคะ อยู่ติดถนนนะ ก็จะมีบางอัน อาจจะเป็นคำที่ใช้ในคลิปเป็นแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ คำ คำที่ใช้ในแคปชั่นนะคะ มันอาจจะไม่ค่อย work เขาก็เลยแบบไม่ส่ง เพราะว่าปกติผ่านมาแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะต้องได้หลักวิวก็คือหนึ่งร้อย แต่อันนี้คือวิวแบบหลักได้สอง สองยาวมาเลยก็คิดว่ามันแปลกๆอยู่นะคะ อืม ก็ต้องปรับปรุงกันไปปรับตัวกันไปนะคะ แล้วก็ไปเจองานอันหนึ่งเป็นงานแอดมินเพจนะคะ อันนี้ยังไม่รู้ว่าเนื้องานเป็นยังไงแต่ลองสมัครไปดูแล้ว ไม่รู้เขาคนเต็มหรือยังนะคะ ก็เขาบอกว่าทำงานที่บ้านได้ อืม ทำงานที่บ้านได้ แต่ว่าทำเจ็ดโมงถึงห้าทุ่ม อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าถ้าทำที่บ้านได้ก็คืออยากทำนะคะ เพราะเราไม่มีอะไรทำอยู่แล้วนะคะ ว่าง แล้วก็เขาขออะไรนะ ไม่มีลูกไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นอะไรเงี้ย นอกจากแบบใช้ชีวิตแล้วก็ทำงาน เราก็ว่าเราน่าจะทำได้ เพราะตอนนี้เราก็ว่างอยู่ อีก็เอาไว้เดี๋ยวอัปเดตวันหน้าใหม่นะ วันนี้ก็ไปแล้ว